สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายมาดูกินนั่นส้มตำ ตำซั่วแตง เมนูสุดฮิตนะจ๊ะ แล้วกะ โอ้ยพริกทอดพริกทอดพริกทอดแม่อิพิม มาเด้อค่ะ อันนี้รสต้มยำเด้อจ้ะเด้อ จัดเมื่อวานไปเอามา3ห่อพี่น้องจ๋า แซ่บแซ่บ พริกทอดแม่อิพิมนี่แหละ มาเด้อใส่มือยุ้มเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆเปรี้ยวๆ พริกทอดรสต้มยำพุ่นนะบ่ พริกทอดกรอบรสต้มยำตาแม่อิพิม พี่น้องจ๋า Nang Mew โดนตรวจโคโรนา2รอบแล้ว รอบที่3อาทิตย์หน้า เจ็บน้ำตาแตก แทงเข้าไปเพื่อหอดผีกึกเลย โอ้ยไม่อยากสิเว้า แต่ก็ต้องตรวจนะจ๊ะ เพื่อความปลอดภัย เจอหลายเลย ที่ทำงานน้องแมวเจอหลายเลย ตอนนี้อันตรายขนาดพี่น้อง Nang Mew เสี่ยงขนาดเลยตอนนี้ ลืมบอก ผักร่วม พริกหวาน แล้วก็ต้นหอม จ้ะ ผักก็ได้ แม่เข้างานเช้า คนใด Nang Mew ยังบ่ทันได้ไปตอบคอมเมนต์ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะ Nang Mew เข้างาน 6 โมงเนาะ Nang Mew ตื่นตั้งแต่ตี 4 เลิกบ่าย 3 ครึ่งค่ะ 4 โมงฮอดบ้าน เมื่อยแอกแหลกพี่น้อง สิเป็นลม เมื่อยงาน เมื่อยกับลูก เมื่อยโรค ย้านโรคโคโรนา Nang Mew เสี่ยงขนาดไหน อยู่กับหัวหน้า หัวหน้าเป็น อยู่กับผู้จัดการ โดนตรวจ โดนจับตรวจสองรอบแล้ว วันศุกร์กับมื้อนี้ล่ะ เพิ่นย้าน Nang Mew ติดนะ อาทิตย์หน้าอีก โอ้ย ตอนนี้อาการหนักเลย เครียด เครียดก็เครียดเลยพี่น้อง แฮ่งเครียดแฮ่งกินยังแม่ Momo, wat is dat?
Ah, het was er.
Is klaar. สดเลยพี่น้อง กินแล้วนึกแม่สิเข้านอน แต่หัวเว็นมื้ออื่นตื่นแต่เช้าอีกพี่น้อง เพราะว่ามื้ออื่นน่ะ เขาไปเฮ็ดงานแทนน้องเพิ่น เพราะว่าน้องเพิ่นถูกกักโตนะ เพิ่นบ่ได้เป็นดอก แต่ว่าสามีเพิ่นเป็นเนาะ เพิ่นก็ต้องถูกกักโตนำเด้ ครอบครัวเนาะ ผู้ใดครอบครัว ในครอบครัวผู้ใดเป็น ทุกคนในครอบครัวก็ต้องถูกกักโตพี่น้อง เพราะว่าย้านมันไปแพร่เชื้อทางอื่นอหย่างซี้นะ ตอนนี้ฮอลแลนด์หนักเลยพี่น้อง หนักแฮง แล้วสิกลายพันธุ์ด้วยนะ สายพันธุ์ใหม่ สายพันธุ์จากที่ว่าเป็นที่อังกฤษแฮงๆ นะจ๊ะ พากันย้าน อากาศหนาว โรคมันแฮงมักเนาะพี่น้อง อากาศชื้นๆน่ะ อันตราย แย่จมูกจิ๋วเลย หอม จมูกน้องแม่แฮงโดนแทงมากมื้อนี้ บ่หายเลย หั่นเนื้อ มือเจ้าของไปกระแทก มันหะลงแล้วใส่ เอานี่หับ อันตะกร้าขูด ดำปืดๆเลยพี่น้อง ปากดังบ่ เสียงแจ๊ะปากแฮงโพดบ่ เบิด เท่า เผ็ด อิ่ม เครียดๆ ก็กินเนาะ ดีใจก็กิน เครียดก็กินเนาะเฮา พี่น้องจ๋า ไปแล้วเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามารับชม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ Nang Mew เนี่ยเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ พ้อกันคลิปหน้า แซ่บๆ นำกันอีกรอบเนาะค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย